สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนู ส้มตำทอด ครูทิพย์เชื่อว่าเป็นเมนูที่อยู่ในใจหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ มะละกอขูดค่ะ แครอทขูด ถั่วฝักยาวหั่น มะเขือเทศหั่นจำนวนสองผล กุ้งต้มครูทิพย์ใช้ประมาณแปดตัวนะคะ กุ้งแห้งประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ กุ้งฝอยจำนวนสองช้อนโต๊ะนะคะ ถั่วลิสงคั่วจำนวนสามช้อนโต๊ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วจำนวนสองช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมจีนประมาณหกกลีบนะคะ พริกแดงจินดาตามชอบเลยนะคะ น้ำมะขามปริมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาจำนวนสองช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวจำนวนสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำยำกันก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปโขลกในครกนะคะ ตามด้วยพริกจินดาค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมหยาบๆพอนะคะ จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงไป นำไปโขลกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่กุ้งแห้งลงไป ตามด้วยกุ้งฝอย น้ำตาลมะพร้าว โขลกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นใส่ถั่วลิสงลงไป ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรา โขลกคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมะขามค่ะ ตามด้วยน้ำปลา และน้ำมะนาวนะคะ ค่อยๆคนให้ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นชิมรสตามชอบเลยค่ะ สามารถเติมเค็ม เปรี้ยว หวาน ได้ตามชอบเลยนะคะ เมื่อได้รสที่เราพอใจแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งที่เราต้มไว้นะคะ คนให้ได้ที่ให้ทุกอย่างลงตัว จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมส่วนผสมสำหรับทอดเส้นมะละกอนะคะ แป้งทอดกรอบจำนวนเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ น้ำโซดาสามช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจำนวนสามช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาผสมแป้งกันก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด ตามด้วยโซดาของเรานะคะ จากนั้นตีแป้งให้เข้ากัน จนกระทั่งแป้งเราละลายดี ใส่เส้นมะละกอและเส้นแครอทที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำมันสำหรับทอดเส้นมะละกอและเส้นแครอทของเรากันนะคะ ใช้ไฟแรงรอให้น้ำมันเดือดนะคะ เวลาทอดลดไฟมาระดับกลางค่ะ ใส่เส้นมะละกอและเส้นแครอทลงไปทอด อย่าเพิ่งคนหรือกลับด้านนะคะ รอจนกระทั่งอีกด้านเหลืองและสุกดี จากนั้นจึงค่อยๆกลับด้านค่ะ เมื่อสุกเหลืองทั้งสองด้านดีแล้ว จึงค่อยๆตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว จะเสิร์ฟพร้อมกันทั้งเส้นมะละกอ เส้นแครอท และรวมทั้งน้ำส้มตำที่เราเตรียมไว้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารกับคนที่คุณรักนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ